กิ่งจีนดูง่ายของเก๋ทำเก่าไม่ได้
ไม่มีทางทำเก่าได้ครับแบบนี้
ปัจจัยจีนไหมครับอันนี้
อันนี้เป็นสำริด
เป็นสำริดครับพี่ชาย
อ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ อันนี้เป็นพระเครื่องหลวงปู่สุข ที่คุณยังหาได้ อ่ะนี่ วันนี้ได้พูดถึงพระ หลวงพ่อเงินไปแล้ว
อืม
พูดถึงพระหลวงปู่ไข่ไปแล้ว
อืม
พูดถึงพระ พ่อผมวัดช่องแคไปแล้วปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นี่ครับเป็นพระเครื่อง อีกหนึ่งองค์ ที่อยากจะบอกว่าไม่ต้องจ่ายหลักล้านแต่พุทธคุณ ไม่ด้อยกว่าเผลอๆดีกว่า ทำไมผมจึงพูดว่าพระในมือผมเนี่ยดีกว่าทั้งๆที่คุณบอกว่าราคาถูกกว่า ถูกหรือแพงอ่ะมันอยู่ที่ประวัติในหนังสือตอนนั้นเขียนเขาไม่ได้สามารถหาประวัติได้ลึกซึ้งเหมือนในยุคปัจจุบันก่อน
อืม
ปัจจุบันเนี่ยพระเครื่องจะถูก reset ด้วยประวัติศาสตร์ที่ถูกต้องที่สามารถค้นคว้าได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้น
ใช่
คุณเห็นไหม เซียนพระยุคนี้ถ้าไม่พูด แบบประวัติศาสตร์ที่ชัดเจน คนไม่ซื้อพระนะคนไม่เล่นด้วยนะ
อืม
ต้องกลับมาพูดประวัติพระหมดสมัยก่อนโอ้ยแบบนี้แพงซื้อจากผมแท้แน่นะครับการันตีให้ มันไม่ได้แล้วนะ
อืม
ต้องพูดบอกเกี่ยวกับพระองค์นั้นๆได้นะ เพราะนักสะสมเดี๋ยวนี้เขา reset กลับไปเหมือนสมัยก่อนคือเสพข้อมูลจึง เช่าหาสะสม
ปูสุกคุกรักแพงที่สุดครับ
อย่างนี้ครับ พระหลวงปู่สุขอ่ะ ที่มีพระไม่ต้องหลวงปู่สุขหรอกหลวงพ่ออะไรแล้วแต่นะ ที่มีประวัติชัดเจนว่าไปแจกที่วัดอื่นพวก พ่อค้ามักฝังหัวว่านอกวัดถูกกว่าในวัด แต่สำหรับผมนอกวัดแขวนสบายใจเพราะนอกวัดเนี่ยมีวาระการได้รับพระหลวงปู่ชัดเจน พระในวัดอ่ะ บางทีไม่ได้บันทึกกันไว้เพราะมันชินชาไงซ้ำๆไง เหมือนเราอ่ะอยู่บ้านทุกวันอ่ะ จำได้ไหมวันหนึ่งเราทำอะไรบ้างใส่เสื้อสีอะไร แต่ถ้าวันหนึ่งไปเจอเราที่งานปีใหม่ที่ไหนสักที่หนึ่ง เฮ้ยพี่วันนั้นพี่ใส่เสื้อสีนี้อยู่ที่น้ำตกนี้ ใช่เราไหม ใช่เราแน่นอน
อืม
วันหนึ่งเฮ้ยพี่ผมเจอพี่ที่โรบินสันพี่ใส่เสื้อลายใช่ไหมนั่นใช่เราแน่นอน
อืม
แต่บอกผมเจอพี่ที่บ้าน มันชินมันชาจริงไงเพราะอยู่บ้านเยอะไง
อืม
เหมือนกันผมชอบพระ หลวงพ่อดังๆที่มีวาระการได้รับแจกจากต่างวัด เพราะนั่นคือเหตุการณ์ที่ มีบันทึกและเราแขวนสบายใจ นะฮะแต่คนชอบตีความไปในตามความเขลาของนักขายพระว่านอกวัดอะหลวงพ่อไม่ได้เสกอย่างจริงจัง ไม่ใช่ เพราะผมอะอยู่กับวัด ผมเข้าหาข้อมูลในวัดผมจึงรู้ว่า พระ ที่ได้รับจากต่างวัดจริงๆคือพระที่ท่านทำไว้ที่วัดท่านนั้นเอง เช่นเหรียญพ่อเงินน่ะไปเจอที่ นะหลังคาโบสถ์เก็บไว้ที่วัดแหลมทองราชบุรีเห็นไหมเหรียญ 2,500 เซียนไปซื้อกันเต็มเลย เพราะเงินไงเพราะเงินหนันก้าไงเม็ดแตงอ่ะองค์ละ 2-3 หมื่นน่ะไปเจอไปแล้วเหรียญที่วัดลาดปลาเค้า เห็นป่ะแล้ววัดลาดปลาเค้าก็เป็นศิษย์พ่อเงินดอนยายหอม อย่างวัดนกเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรจากปู่สุข หัวหาด ไม่ได้ต่างอะไรจากปู่สุขส้มเสี้ยว ไม่ได้ต่างอะไรจากปู่สุขดอนตาล ก็คือพระที่หลวงปู่สุขท่านสร้างไว้ พอเฟื่องเนี่ยได้ไปขอ อาจจะขอท้ายเขาไง คือตอนนั้นน่ะพระเนื้อตะกั่วท่านเทบ่อยท่านเทเยอะก็ทำให้เยอะแต่วัดนกเนี่ยได้เนื้อผงมา แต่สำหรับผมอะเป็นคนชอบผง เพราะผมเป็นคนสร้างพระเนี่ย ผมจะต้องมีการอุดผงตลอด ถ้าสามารถเจาะแล้วอุดได้คุณรู้ไหมครับว่าเพราะอะไร ผงอะ มันคือสิ่งวิเศษมากๆวิเศษกว่าทองเหลืองทองแดงตะกั่วที่เทหล่อก่อน ผงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อท่านเขียนยันแล้วเสกแล้วลบลงมา ใส่เป็นส่วนผสม ไม่ว่าจะเป็นของอาถรรพ์ต่างๆเช่นเกสรดอกไม้นะที่เก็บจากหน้าพระพุทธในวันมาฆบูชาให้ครบ108วัด ไม่ว่าจะเป็นน้ำที่นำมาผสมเป็นน้ำพุทธมนต์เป็นน้ำมันที่มีการปลูกเสกมาเป็นส่วนผสม ไม่ว่าจะเป็นทนสิทธิ์ต่างๆข้าวสารดำคดข้าวสารคดขนุน นะดินขุยปูนะมหาว่านต่างๆอยู่ได้ในพระผงครับ จึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมพระผงเวลาคนแขวนแล้วมักจะ สำลิดผลโดยเร็ว นะฮะแต่ทว่าพระของวัดนกอ่ะ มียุคหลวงปู่สุขและมียุค พ่อเฟื่องทำเอง
อืม
ซึ่งยุคพ่อเฟื่องอ่ะผมก็มีนะแต่ผมไม่แน่ใจผมหยิบมาหรือเปล่าก็แน่นอนครับยุคปู่สุขก็ต้องเนื้อเก่าเหมือนพระปู่สุขปู่บุญยุคพ่อเฟื่องก็เนื้ออ่อนลงมา พิมพ์ก็ไม่ได้เหมือนกันความเก่าต่างพิมพ์ต่าง ซึ่งพระที่อยู่ในมือผมเนี่ยพระปู่สุขบางองค์มีจานลายมือปู่สุขด้วย
ใช่ มามามา
2 นาทีนี่ ดังนั้น ของแบบเนี้ยที่คุณไม่ต้องไปจ่ายหลักล้านแต่คุณแขวนแล้วดี และเมื่อคนรู้ในข้อมูลเดียวกันเขาก็ต้องอยากได้ อะไรที่ดีและยังถูก แต่ดียังถูกพอเวลามีคนต้องการเยอะเขาเรียกว่าความนิยมพอความนิยมเกิด คนที่เก็บก่อนก็มีความสุขเพราะว่า นะของที่ตัวเองเก็บมีคุณค่าสูงขึ้น
มาแล้วครับเปิดแรก 8,000 บาทเวลาเดินแล้ว
ประเด็นคือองค์นี้มีหน้ามีตา
มาที่ 12,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ประเด็นคือองค์นี้สวยสมบูรณ์และมีหน้ามีตาครับไม่ใช่ว่าจะมีหน้ามีตาทุกองค์นะ
มาที่ 14,500 มาที่ 16,500 บาทครับราคาสุดท้ายครับ พระปูสุกเหนือผงคุกลักน่าใช้สุดๆครับ
ก็เนื้อผงหลวงปู่สุขผงคุกลักก็หลากหลายหลายแสนหมดใช่ป่ะกรมหลวงก็เป็นล้าน
มาที่ 18,000 บาทแล้ว
ไปหากันนะพระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียวไปหากัน ไปหาที่ไหนก็ได้แต่ดูให้เก่า นี่ไม่ต้องไปกลัวว่าจะไปโดนของเก๊ของเก๊ไม่เก่า เนี่ยฮะแคปหน้าจอความเก่าจากผมไปก็ได้เท่าไหร่นะ10,000 กว่าบาทนี่ยังถูกกว่าพระลูกศิษย์หลวงปู่สุขอีก
18,000 บาทครับ มา 18,500 มา 19,000 บาทแล้ว
เก็บแบบนี้แหละ เก็บแบบย้อนชีวิตผมสมัยก่อนผมเก็บพระด้วยหลักการอะไรคือหลักการแบบนี้แหละครับ
มา 19,100 บาทที่พี่ปาริเวศครับ อยู่ที่พี่ปาริเวศนะครับ 19,100
นี่ยังถูกยี่ราคาเผลอๆนะฮะถูกกว่าไหม
ปิดแล้วนะครับ
100 เดียวเป็นเหตุ
โอ้โห ปิดที่พี่ปาริเวศนะครับ 19,100 บาทโอ้โหปาดกัน100 เดียว
สวยกับไม่สวยต่างกันนะ ให้คุณซื้อองค์ละหมื่นจริงๆกันตอนนี้ก็ไม่มีหมื่นกว่าบาทแล้วสมมุติให้คุณซื้อองค์ละ10,000 50 องค์150,000แต่สวยสู้องค์เดียวไม่ได้
ยินดีด้วยครับแบบนี้ถึงปูสุขสบายสบาย
โอ้แบบนี้สบายใจครับนะฮะ อันนี้เป็นเนื้อเกสร
สุดจริงครับพี่ปาริเวศ เก็บแบบนี้ไม่มีเสียดาย
โหแล้วเนี้ยดูมีหน้ามีตา
เพิ่มพูนบารมี
ปูสุกยืนเนื้อตะกั่วหลังพระยศมีไหม ถ้ามีเก๊ต้องมีแท้ ถ้าผมแบ่งปันกิ่งองค์นี้ คืนนี้ก็คงจะต้องระเบิดเถิดเทิงอ่ะ เพราะถือว่าน่าจะเป็นไฮไลท์ที่สุดของ ค่ำคืนนี้ นะครับ เนื้อแบบนี้ ถ้าคนดูเป็นจะรู้ว่า นี่คือเนื้อสำริดโบราณ
พี่อามาบอกว่าราคาแบ่งถูกกว่าผาออกใหม่ครับ
ความสุขของครอบครัวสันขวาน
โอ้โหสุดยอด
นะครับ นี่ เนื้อแบบนี้ปิดประตูเก๊ นะเนื้อแบบนี้ปิดประตูเก๊ เราดูดิดูหล่อดูหน้าดูตา เนื้อแบบนี้ หลายหลายร้อยปี นี่คุณอัตบลเข้ามาพิมพ์ให้ด้วย นะครับนี่ ต้องบอกว่ากรรมการตัดสินโต๊ะนครปฐม
กิ่งจีนดูง่ายของเก๋ทำเก่าไม่ได้
ไม่มีทางทำเก่าได้ครับแบบนี้
ปัจจัยจีนไหมครับอันนี้
อันนี้เป็นสำริด
เป็นสำริดครับพี่ชาย โห สุดจริง
เราต้องบอกว่า พระในยุคที่เป็นพันๆปีอะที่ผสมสำริดแบบนี้ก็จะเหมือนพวกตัวเป้งเห็นไหม จะเหมือนโตเป้งเหมือนพวกเชียงแสน เหมือนพวกล้านช้างล้านนา
เก่ากว่าหนองแสอีก
อยู่ในยุคนู้นแหละครับเราจะใช้คำว่าเก่ากว่าหรือไม่เก่ากว่าไม่ได้เพราะเราเกิดไม่ทัน
ใช่
แต่เรารู้ว่าเนื้อแบบนี้คือเก่ากว่าพระกิ่งยุคเกจิ ทั่วไป ซึ่งยุคเกจิจะไม่มีเนื้อแบบนี้
ใช่ครับคุณอา ผมรู้มาว่าเขาเก่งพระหล่อมากครับคุณอานครปฐม
ก็เขาเป็นกรรมการตัดสินโต๊ะนครปฐม หล่อพ่อทาหล่อพ่อเงิน นี่
เป็น100 ปีครับองค์นี้ไฮไลท์เลย
ใครอยากได้กดโอเคมานะ เก็บได้พระแบบนี้ เอาว่าเนี่ยก็คือองค์แรกที่เห็นอยู่แล้วก็ยังไม่ค่อยเจอองค์ที่สองที่สาม นะครับอย่างที่ผมบอกเนื้อแบบนี้เนื้อเดียวกับเป้งเนื้อสำริดโบราณไม่มียุคพระเกจิที่เนื้อแบบนี้ นี่ครับ แล้วพระชัยพระกิ่งแบบนี้นะ
โอเคโอเคโอเค
เห็นไหมนักเล่นพระยุค
ชอบ
บุกเบิกอ่ะ เขาแขวนแต่สำริดแบบนี้ เพราะสำริดแบบนี้ แม้กระทั่งพระตำรับพระเกจิสายวัดสุทัศน์ยังต้องผสมให้เป็นสำริดเพราะอะไร เพราะสำริดคือสำเร็จ แบบนี้เป็นวัตถุโบราณที่ประเมินค่าไม่ได้ของแบบนี้อยู่ไม่ต้องไปง้อขายใครมีแต่คนง้อซื้อถ้าเดินไป นะให้เซียนพระเขาเห็น2 นาที
เปิดแรกมาเวลาเดินครับพิมพ์เริ่มไปแล้ว
นะจะเป็นตำนานอยู่ในช่องสันขวาน นะครับซึ่งพระแบบนี้ปิดประตูเก๊คนเก๊ผสมเนื้อแบบนี้ไม่ได้ นะฮะแล้วเนื้อสำริดโบราณแบบนี้ที่เทเป็นพระกิ่งเนี่ย
มาไม่ถูก
เขาตีกันเป็นล้าน ของแบบนี้ถ้าผมไปเดินซื้อตัดเซียนมาผมก็ต้องโดนแพงๆ แต่ถ้าผมได้แบ่งปันจาก เฮียหรือว่าได้จากนักสะสมไม่ใช่นะตามบ้านคนน่ะต้นทุนถูกก็กำไรอ่ะไม่ได้เยอะแต่ได้ลงไว้ในช่องให้คนที่มาดู ย้อนเนี่ยจะได้มีประโยชน์จะได้รู้จักพระเครื่องที่เขาเล่นกันจริงๆ
มาที่ 10,000 บาทมาที่ 15,000 บาทมาที่ 20,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 23,000 บาทมาที่ 25,000 บาทครับ
โอ้คุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว
นักสะสมตัวจริงจะดูออกบอกได้ครับกิ่งจีนเนื้อออกสำริดแบบนี้เข้าใจง่ายมากๆราคาสุดท้ายอยู่ที่ 25,000 บาทนะครับมาที่ 26,500 มาที่ 27,000 บาทแล้ว
ไม่ต้องแต่งหรอกครับแบบนี้ก็ หน้าตาท่านก็เด้งสวยอยู่แล้ว
มาที่ 28,000 บาทแล้ว
ผมชอบนะผมว่าหน้าตาท่านโบราณดีนะ
หาองค์ที่สองยากครับแบบนี้
วิจิตร นะฮะทั้งพุทธคุณและพุทธศิลป์ ราคาใส่อยู่ยังถูกกว่ากิ่งปูหลิวยังถูกกว่ากิ่งปวเรศ2เลย
เป็นแสนยังถูกครับองค์นี้
ไม่มีให้ได้ ไม่มีโอกาสให้ผ่านมาให้เราได้ครอบครองกันง่ายๆต้องคู่บุญกันจริงๆอยู่ในไลฟ์ผมวันนี้จริงๆครับ
มาที่ 30,000 บาทที่พี่อาริยะครับ
หาราคาเฮ้ย
มีเงินล้านก็ไม่เจอของครับ
ไม่เอาดิ
อยู่ที่
เนื้อแบบนี้ปิดประตูเกมแล้วก็ไม่มีพระเกจิ
30,000บาทครับ
นะในยุคเกจิที่เนื้อแบบนี้ครับทำไม่ได้
อยู่ที่ 30,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายที่พี่อาริยะครับ
โอ้โห
มาที่พี่อาริยะนะครับมา 30,600 ที่พี่อามามา 31,000 บาทที่คุณอาทวีครับ มา 31,000 บาทที่คุณอาทวีครับ ปิดที่คุณอาทวีนะครับ 31,000 บาทถ้วนพี่นิติพัฒน์มา 30,500 ไม่ทันนะครับพี่อามามา 31,100 ไม่ทันครับ
นี่ พระที่ คุณ เซียนทุกคนยอมรับในความศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่ออะไรบอกดังๆ
พ่อหมูสามจีน
ถูกต้องครับ พิมพ์นี้คือพิมพ์ที่พระเกจิยุคหลังๆเอามาล้อทำเป็นพิมพ์พระเครื่องทองตัวเองด้วยรู้ไหม ด้วยเป็นพิมพ์ที่ชาวบ้านชาวช่องเขาติดใจอยากจะได้แขวนพระพิมพ์นี้ เป็นพิมพ์ที่โด่งดังและมีประสบการณ์ของหลวงพ่อโม
เอาเท่าไรครับพี่องค์นี้
มียุคหลังๆเยอะแต่ยุคหลังๆกับยุคพ่อโมแยกกันไงแยกที่เนื้อตะกั่วไง
ใช่
หยิบมาส่องถ้าพ่อโมจริงๆเนื้อตะกั่วก็ต้องตะกั่ว100 กว่าปี
วัดสามจีนโคตรล้านเหนียวก็กระเดื่องน้ำ
แล้วดูองค์ที่คุณเห็นอยู่นี่ดูหน้าองค์พระดูปากยิ้มแย้มหูตาปากกระพริบ แบบนี้ผมจึงนำมาเก็บแล้วนำมาให้ เนี่ยนาทีเดียว
นาทีเดียว
นาทีเดียวผมบอกเลยพ่อโมสามจีนที่คุณคุ้นหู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  แล้วเป็นพระที่จะสึกทั้งหมดเพราะคนใช้กันเยอะ ไอ้ที่แบบหน้าตาเด้งๆหูตากระพริบแบบนี้นะ เอาว่าพศ 2567 เนี่ย น่าจะไม่ได้เจอกันแล้ว
มาแล้วครับเปิดแรก 7,000 บาทนาทีเดียว
นอกจากไลโอ๊ตบางแพผมกล้าพูดจริง
มาที่ 7,000 บาทครับเปิดแรกครับมาที่ 8,500 บาทแล้ว
นี่คือพระเครื่องที่ศักดิ์สิทธิ์จริง นี่คือพระเครื่องที่ศักดิ์สิทธิ์จริง แล้วเป็นพระเครื่องที่คนได้ยินติดหูแต่ไม่รู้ว่าของท่านแท้ๆเป็นยังไง
นาทีเดียวนะครับพี่มาที่ 10,000 บาทแล้ว
ผมบอกแล้วนะพ่อโมสามจีนพ่อโมสามจีนพ่อโมสามจีนคนเล่นพระไม่มีใครไม่ได้ยินชื่อนี้ไม่มีใครไม่รู้จักชื่อนี้แต่หน้าตาของพระเครื่องของท่านที่ทันยุคจริงๆเป็นยังไงทิกเดียวเก่าเหมือนปู่สุขเก่าเหมือนพ่อเนียม
องค์นี้สวย
จบ
100%
นะแล้วสวยๆแบบนี้คุณซื้อองค์ละเนี่ยหมื่นร้อยองค์เอา10 องค์พอแสนเอา กับสวยองค์เดียวนะเขาจะซื้อองค์เดียวแล้วจบ แล้วคุณดูราคาที่ใส่อยู่ยังถูกกับพระใหม่ๆ พระเกจิที่ล้อพิมพ์มาพิมพ์พ่อโมไปทำมาบางเกจิยังแพงกว่านี้เลย
อยู่ที่ 10,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
คุณไม่ได้เจอกันง่ายๆนะสวยๆผมบอกเลยเก็บพระเก่าเก็บให้ได้สวยเก็บแล้วชนะ
มาที่ 10,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่ 10,200 บาทครับ
จะ200เป็นเหตุ
โอ้โห
คุณเห็นไหมความสวยเนี่ยคือสิ่งที่มันสะใจของคนเก็บ
อยู่ที่ 10,500 ที่พี่อ้ำครับมาที่ 11,000 บาทที่คุณอาทวีครับ
ความสวยเนี่ยมันคือความสะใจของนักสะสม
ปิดแล้วนะครับโอ้โห
โอ้พี่
ปิดที่คุณอาทวีนะครับ
ต้องบอกว่าเรื่อง
11,000 บาท
เพียมัม
มา 11,100 ไม่ทันครับ
ต้องบอกว่า มีใครไม่รู้จักพ่อโมสามจีนเป็นไปไม่ได้ แล้วพระพ่อโมสามจีนหายากกว่าพระปู่สุขแล้วเรื่องเหนียวกระเดื่องน้ำเนี่ยโอ้โหต้องยกให้พ่อโมเขา นะฮะเด็กยุคใหม่รู้จักหมดแต่ถามว่าแท้เป็นยังไง เพราะเจอแต่ยุคย้อนยุค
ยินดีด้วยครับพี่ทวี
นี่อันนี้สุดไหมสุดแล้วนะ
สุดแล้วพี่
องค์ต่อไปนะตั้งใจกันดีๆนะครับเพราะอะไร เพราะองค์นี้นอกจากสวยแล้วนะ ผมจะบอกให้ นอกจากสวยแล้วนี่สังกติเด้งๆกันองค์นี้มีจาน
โอ้โห
แล้วรู้ไหมจานอะไร
ตามไหมพี่
จานยันมหาราช
ผมรวยแน่ใช้แล้วก็รวยใช่ไหม
อันนี้จานยันมหาราช เหมาะสำหรับหนุ่มเจ้าชู้
ใช่
เพราะอะไรรู้ป่ะ
เมตตา
นอกจากนะ มีเมตตาไปจีบที่ไหนเผื่อว่า นะสาวเจ้าเขามีของหวง
ใช่
นะฮะจะได้เอาชีวิตรอดกลับมาได้
ยอด
ยันมหาราชคือยันเมตตามหานิยม ท็อปสุดคือมีจานแล้วจานยันมหาราชไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง1 นาที
มาแล้วครับเปิดแรก 7,000 บาทเวลาเดินแล้ว
แบบนี้เป็นพระเครื่องที่คุณต้องได้รู้จากเซียนพระที่ต้องบอก นะฮะพ่อโม 3G นะชื่อนี้รู้จักทุกคนแล้วของท่านหน้าตาเป็นยังไงที่เป็นของท่านน่ะ ทริคง่ายนิดเดียวสำหรับผมคือดูปู่สุขยังไงดูพ่อโมได้อย่างนั้น นะฮะเราจะเจอแต่ยุคหลังๆแม้ปลอดขาวๆเพราะพระพิมพ์นี้จะมีพระเกจิยุคลูกศิษย์เอาไปล้อพิมพ์เยอะด้วยเป็นพิมพ์ประสบการณ์ครับ
มา 10,000 บาทมา 12,500 มา 14,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
แล้วสิ่งที่เรารับรู้กันมาตลอดคืออะไรรู้ไหมครับ
มา
นะฮะคือ เก็บพระที่มีชื่อชั้น สุด
14,500 มา 15,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
แล้วองค์นี้มีจาน แล้วจานยันมหาราชจึงถือเป็นยันสูงสุดในการเนี่ยทำ ด้านเมตตามหานิยม โอ้โหองค์นี้ บุกหลวงพ่อมาจานไม่ได้แล้ว
อยู่ที่ 15,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 15,000 บาทแล้ว
องค์นี้ เห็นไหมฮะ แล้วที่ผมมีไว้เนี่ยคือสวยทั้งคู่
มา 15,500 ที่พี่ปาริเวศครับ
เอาละครับมีจานกับไม่มีจานมันต่างกันอีกนะ
ว่างกันดิพี่
มี นะองค์ละ10,000 กว่าบาท10 องค์โหแต่พระพ่อมัวไม่เจอสวยหรอกพระยิ่งเหนียวอ่ะคนยิ่งใช้เยอะ
15,200ไม่ทันนะครับอยู่ที่พี่ปาริเวศ 15,500 ผมว่าต้องมีโดดอยู่ที่ 15,500 นะครับราคาสุดท้ายมา
โอ้ตอนนี้ปีกองเชิดแล้วครับ
15,700 นะครับราคาสุดท้าย ที่คุณอาทวีนะครับ 15,700
รายการนี้ที่ผมเห็นนี่น่าจะต้องเป็นพี่อ้ำแล้วนะ
ใช่ ปิดแล้วนะครับโอ้โหรัวมากปิดที่พี่อ้ำนะครับ 16,100 บาท
16,100
โอ้โหพี่ว่าป้าโจก็มา
เพียวบาทโจกบาพี่ทวีมาน16,000
ไม่ทันครับพี่อามใส่เพื่อไปร้อย
นะฮะ ใส่เผื่อไป100เก๋า
ดู VR พี่ยินดีด้วยครับพี่โอ้
โอเคครับนี่ถ้าไม่มีเศษพี่ทวี
ใช่
ครับชื่นชอบไลน์นี้กด999เป็นกำลังใจ ทิ้งไว้ให้กัน